พายายติ๋มมาสวนดอกไม้ มาซื้อดอกไม้
ตัดเอาตามใจชอบ
ดอกไม้ตัดเอาตามใจชอบ มันเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ จริงๆมันจะสวยกว่านี้ แต่นี่มันแบบว่าใกล้จะหมดฤดูแล้ว
ท่านเปลี่ยนเนาะ
อืม
ดอกอันนี้มันเหี่ยวเร็วแท้ดอก
เหี่ยวเร็ว แต่ว่ามันก็งามชั่วคราว
อืม อืม งามนะมันหลายสีนี่แหละ
อืม
เป็นงาม
งาม ตัดยาวๆก็ได้ คือว่าต้องใส่ใจกันยาว ให้ยายติ๋มเลือกเลย ตัดอันไหนดี และนี่ดอกละห้าโคน
สีขาวแบบนี้
โอ้ยสีขาวนี่ก็สวย ยาวๆเลย อ่ะเอาอีกดอกหนึ่งก็พอ เอาเลยแม่เลือกเลย
เออย่างสีหยัง
สีอันสีอัน สีม่วงแม่ สีม่วงยังบ่มีไหม
ขาวได้แล้วบ่
สีขาวนี่เด้
ขาวเหลืองไหม
อ๋อถ้าย่างก็เอาเอาเลยก็ได้
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
ยาวๆ เนี่ยแม่สีม่วงตัวนี้ก็งามแม่นบ่ ม่วง นี่ โอเคเลย อ่ะ
สีแดง
เออสีแดง
โอ้แดงได้
หนึ่งสอง เดินไปเลย เอากรรไกรไปวางอยู่กองอันทางหน้านี่
โอ้ของเขาบ่นี่
เออ เนี่ยแม่กล่องกล่องข้างหน้าเนี่ย
บ่
เออที่เก็บกรรไกร แล้วก็มาจ่ายเงิน
สิลงโซโซก็ยาก